ผู้ประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมกว่า 200 ช่อง วอนหัวหน้าคสช.สั่งการกสทช.อนุญาตให้ออกอากาศได้ หลังรับทราบแนวทางปฏิบัติ และส่งเทปบันทึกรายการย้อนหลังให้กสทช.ตรวจสอบแล้ว เพราะได้รับผลกระทบทั้งค่าเช่าสัญญาณดาวเทียม และค่าจ้างพนักงาน รวมไปถึงการยกเลิกสัญญาโฆษณา คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานมีมติให้การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คืนดอกผลจากเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้าแก่ประชาชน ในรูปแบบการลดค่าไฟเริ่มปี 2558 ขณะที่กนง.มีมติเอกฉันท์คงดอกเบี้ยที่ 2% หลังเศรษฐกิจฟื้นตัวการเมืองคลี่คลาย ตำรวจรวบ 4 ผู้ต้องหาซิ่งเก๋งได้คาด่านตรวจบนถนนสายเอเชียขาเข้า ค้นภายในรถพบยาบ้า 27,400 เม็ด ยาไอซ์ 3 ห่อและอาวุธปืน 1 กระบอก นำตัวไปสอบขยายผลคาดเป็นเอเย่นรายใหญ่ ขณะนี้นะคะได้เกิดฝนตกหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะเขตบางซื่อจตุจักรบางเขนสายไหม ส่วนอีกกลุ่มใหญ่อยู่ที่เขตสัมพันธวงศ์ค่ะ
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E